ว่ามีคนไหม
ต้องมีอยู่แล้ว เชื่อมไม่ถึงยาน
ลงมาเจอสไนเลยว่ะ เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ยไปก่อนแล้วกัน
โอ้คนหรือบอทอะ
คน แม่งจะฆ่ากู เดี๋ยวเจอกู หาที่ซุ่มก่อน ปอนอยู่บนยานเนี่ย
อยู่บนยาน
โอเค เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะขึ้น
บนกาบยาน
อยู่ข้างบนสุดใช่ไหมเดี๋ยวกูยิงไอ้นี่ขึ้นไปหาสลิงขึ้นยิงไอ้นี่ขึ้นไปหาปืนใหญ่
เออกูอยู่ข้างบนสุด โอเค
ผ้า
เฮ้ยมันขึ้นมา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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ผืนสีครีมครับ ใช่ครับใช่ครับไหนไม้ยังปอน
เนี่ยมังกรเนี่ยมังกรเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว ได้
มันขึ้นมามันคือมันคิดว่ามึงไม่เห็นมึงคนเดียวมั้งน่ะไม่เห็นกู
มาดิ เดี๋ยวก่อน จะหนี ไอเนี่ยแหละที่งัดกับกูตอนแรกอะ
น่าจะเห็นมึงอ่ะมันก็เลยมา ไปแล้ววะอยู่ข้างล่างเห็นละ
เจอยัง อันนู้นบอดปะวะ
เจอแล้วเจอแล้ว
อันนู้นบอดหรือคนอะ
คนดิคนคน
เรียบร้อยล่วง
วงสวย <laughs> ยิงพร้อมกันเลยมันเพื่อนมันเว้ย กูอยู่ข้างบนหัวมึงไหนควาย
ไหวหน้าโง่
มันจะตาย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 
เจอกูไอสัตว์ เรียบร้อยตายสอง
ตาย โง่ ที่อ่ะ
ฮะ อะไรนะ เอารถถังทำไมอะ ไม่เอา ปอนลงไปแล้วไง
ได้ลงมาแล้วเร็วมาก
โหลปอนได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยิน มึงไม่ได้ยินเหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเอ้ยมีคนยิงกูเว้ย ปอนมีปืนอะไรบ้างอะ
อ่ามีปืนกลลูกซองสองกระบอก
สวยสวย ปอนดูคนให้ก่อนปั๊มยาก่อนปอน จะเหยียบกู เอ้ยปอนไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยบนบนบน
ไปแม่งคงไม่ตามมาหรอกมั้ง
ก่อน เฮ้ยเอากรอบปะ
เอาดิ
เอาไปสองอันเลยกูมีสามอัน
สวย
เฮ้ยข้างหน้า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  เห็นปะเห็นปะ
ปอนแป๊บเห็นแล้ว
ได้
มันโดดขึ้นเขาไปอยู่
กูจะไปชาร์จกูจะไปชาร์จมัน
เอาเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยจะตาย
ตาย
สวยก่อน
มียาตอนนี้มียา โอเค เนี่ยกินปลาดิจะได้เลือด
ไหนเปล่าวะอ๋อ เลือดเต็มป่ะ
เต็มมั้งเต็มแหละ
เต็ม
ตอนนี้มีกระป๋องยา นี่ดิอย่ามาร์กงั้นดิเออ
มันน่าสร้างได้นะ ไอตัวนั้นก็มึนจริง <laughs> ไล่งัดกูตั้งแต่ต้นเกมเลย
อืม
ลงไปกูได้สไนกูไม่รู้จะสู้แม่งไงเลยกูโดดหนีแม่งเลย
ดูทรงมันกดไอ้นี่เลยไอ้อัลติเนต F4 ออกไปเลยอะ กูว่าเพราะแม่งไม่มันกูฆ่ามันใช่ปะล่ะ
เออมัน
กูฆ่ามันตัวสุดท้ายไงเออมันไม่ดูเลยไม่ขึ้นดูเลย
มาดูกูเว้ย
คนเพื่อนมันนั่นแหละเพื่อนที่ยิงล้มตอนแรกอะแต่ไอ้คนที่เต็มเต็ม มาแล้วไอ้มาแล้วไอ้เหี้ย
ถอยก่อนอย่าให้มันเห็นนะ
เปิดกูกินไอ้นี่ไอ้ปลานั่นแหละ
เออ
เปิดโหมด Predator ละ
เฮ้ยดูก่อน
เฮ้ยมีคนแล้วอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงไอ้นั่นอย่าเพิ่งยิงนั่น
นี่ ยัง ไม่ยิงไม่ยิง
ยิงไอ้ซ้ายยิงตัวซ้ายยิงตัวซ้ายยิงตัวซ้าย
เจอละ ล้อมอยู่เฉยก่อนขอเนี่ยพึ่ง
ล้มหนึ่ง ตีรถถังล้มหนึ่ง
เฮ้ยมันงัดกันเองเว้ย เรียบร้อยตาย
เออตายหมดเลยปะ
หมดเลยมันมีหนีไปตัวหนึ่งเว้ย เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงตีนอยู่วะไม่ใช่หรอกมั้ง
เออลูกสองไอ้นี่สไนทอง
เฮ้ยสไนทองสไนทอง สวยปอนสวย โอ้โหของอิ่มจัดอะ
เออโอ้โหเอานั่นมันล้มนี่หว่าว่าอยู่ เฮ้ยไอ้ปืนใหม่ไอ้
คืออะไรวะ
เนี่ยเห็นมันอะปืนแล้ววะ
อ๋อ มันได้ Valorant เลยอะ
โอ้ไอ้เหี้ย
นี่ปอนเกาะ
ปืนโกดว่ะ เนาะเอามาใช้ดูดิเผื่อจะโหด อักฟ้าโอเคเอามา
ดูกูอยู่สองอ่ะเอาออกไปแล้ว ปอนกูเจอคน นี่ข้างหน้ากูเนี่ยนี่
เห็นแล้ว
เห็นยังอย่าเพิ่งเปิดนะ
ได้
ไปนี่ละ คอยตามไปเรื่อยๆเรารอเก็บดีกว่า ไม่อยากบวกซึ่งหน้าวะมันจะมีพวก
สแกน เฮ้ยอยู่หอคอยอยู่บนหอคอยชั้นสอง
ปอนถอยก่อนดิปอนเดี๋ยวโดน
แอบอยู่แอบ
ขึ้นนี่แล้วขึ้นนี่แล้ว
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูส่องในพงหญ้าด้วยว่ะ
เอาเลย
โอเคอยู่ข้างบนนี่แหละ
โอเคขึ้นมันขึ้นที่สูงสุดแล้วรู้แล้วแล้วกูเปิดหัวเลยแล้วกัน
อยู่บนสูงสุดละ
โอ้โหที่แม่งหลบไอ้สัตว์เอ้ยเกือบตาย นิดเดียวแม่ง
เชี่ยไม่โดนเลยว่ะ
ที่นี่ดวงแข็ง
ลงมาข้างล่างแล้ว
กูเล็งหัวแม่งแม่งโดดหนีเฉยเลย นี่ลงมานี่แล้วปอน
เห็นแล้ว
มันยังไม่เห็นเราแล้วน่ะ เฮ้ยมันไปนี่แล้วปอน นี่
มันกำลังหาอยู่
เวนเห็นกูเฉยเลย
ก่อแตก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 
เปิด เลยแล้วกันนี่
ก่อเหมือนแตกแล้วเหมือนใกล้แตกแล้วอ่ะนัดเดียวนัดเดียวก็แตกแล้ว
ใช่
กูยิงไปสี่นัดนะเมื่อกี้
มันน่าจะฮิวยาอยู่
นัดละยี่
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเสียงชักปืน เสียงชักปืนอยู่ข้างกู
ใกล้เหรอ ไม่มีดูให้แล้ว ระวังปอน
หาให้ละเอียดไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูโดนเข้าหลังไอ้เหี้ยเสียงชักปืนใกล้ๆกูเมื่อกี้
ดูอยู่
น่าจะเสียงมึงแล้วมั้งหลอนเอง
ใช่กูชักกระสุนสไน มันไม่ใช่มันหนีไปแล้วเหรอวะ
หาก่อน ชาร์จแม่งเลย
ไปดิไป ค่อยๆเข้าทีละคนมึงเข้าไปก่อนเดี๋ยวกูตามหลังให้
เข้าพร้อมกันไม่ดีเหรอ
ไม่ดีกูจะได้ยิงคุ้มกันมึงด้วยเข้าไปทีเดียวตายหมดเลยดิตายหมู่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวกูเข้าก่อน
เป็นไรครับ
ฟอร์ดไนท์ฮะ
เล่นเป็นอะไรครับ
อะไรนะฮะ
เล่นเล่นเป็นอะไรครับ
ฟอร์ดไนท์ฮะฟอร์ดไนท์
อ๋อ
ไปแล้วว่ะปอน
หนีไปแล้วไอ้ เฮ้ยเฮ้ยบนบ้านบนบ้านขุดประตูลงไปเมื่อกี้
ได้ดิ
ขุดประตูอะไรวะขุดหลังคาลงไปเมื่อกี้ไอ้ตัวเดิมเลยตัวเดิมเลย
นี่เหรอ
ใช่ใช่บ้านนั้นแหละตัวเดิมเลย
เฮ้ยกูเจอแล้วนี่อยู่นี่เกียร์มึนๆอยู่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันจะหลบว่ะมันจะหลบว่ะมันหลบไปแล้ว
เปิดเลยไหม นี่ไม่กระโดด
ลง จะเข้าวงยาก
สัตว์เอ้ยวงเราต้องเข้าวงเราต้องเข้าวง เดี๋ยวเพิ่งเปิดใครตอนเนี้ย เฮ้ยแต่ไอ้บ้านนี้ บ้านนี้ตึงบ้านนี้ตึง โอ้กูเปิดไปแล้วดิ
มันเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นนะ เฮ้ยมีคนขับรถไอ้เหี้ย
เฮ้ย ปอน
เอาป้อมปืนเอาป้อมปืนเอาป้อมปืน
ไอปอนระวังตัวหลังหลอยนะปอน
ได้
นี่ปอน นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่นี่หลอย
เข้าวงเลยบอกเข้าวงไหน
นี่ตัวหนึ่ง ข้างบนตัวหนึ่งเข้าวง ปอนเข้าวงก่อน
ก่อแตก
สวยปอนค่อยๆเข้าไปค่อยๆล้อเข้าไป กูชาร์จให้ไป
เก็บของอยู่
สวย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย เออเนินนั้นแหละ เฮ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วขบวนขบวนขบวน
ได้
สองตัวสองตัวข้างล่างตัวนึง
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ขบวนก่อนจะแตกแล้ว
ปอนเอาหน่อย
ไอ้เชี่ยคุ้มกันอยู่แต่ยิงไม่โดนเลยวะ
ไอ้เหี้ยกูขึ้นรถไม่ได้ชนรถแม่งเลย
เฮ้ยจะตายจะตายตัวนึงจะตาย
กูอาจจะตายช่วยกูก่อน
เฮ้ยมีมั้งมีมั้ง
เข้าวงก่อนปอน เหี้ยสู้ไม่ได้แม่งมีสองตัว
ล้มหนึ่ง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 
สวยปอน ขอปั๊มยาก่อนได้ไหม
ไปปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลย
ไอสัตว์จะตาย สู้ไม่ได้ สวย ปอนเดี๋ยว
อืม
เหี้ยดีมีรถไม่งั้นกูตายเนี่ยเมื่อกี้
ใช่ กูยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้
กูยิงโดนมันอยู่แต่ว่ามันไม่ตายมันมีสองตัว
ยิงโดนแค่เกาะ อืม
โอ้โหไปปะเลยอะ
หายไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อะ
ข้างบนข้างบนปั๊มข้างบนตรงนี้มามีนะ
เออ เหลืออยู่กี่คนแล้วน่ะ
หายตัวเดิมหมดเห็นแล้ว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 วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
นี่ปอน
เฉยกูจะตาย
นี่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว มันเห็นกูอะ
เหี้ยกูล้ม
เอาปอนล้มเหรอ
เออไม่ยิงกูดิ ซ้ายนะเอาตัวซ้ายนะ
ล้ม
ตัวขวามันอยู่ขวาเพื่อนมันอยู่ขวา
รู้แล้วแป๊บนึง
มาละ ชุบชุบชุบป่ะเออชุบแล้วชุบชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ชุบได้ เฮ้ยหลบก่อน
ไปทางซ้าย
เหมือนมันจะมาว่ะ
จีมันยิงเอาไปจี ตรงไหนวะ ไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก 3
ได้
2อย่าเลิกอย่าเลิกอย่าเลิก
เฮ้ยมันเลิกอันนี้ก่อน
โอ้โห แม่งซ้ำมึงเอ้ยซ้ำกูดิ
กระสุนกูหมดว่ะ โอ้ตายว่ะเฮ้ยเอ้ย จบเลย
จบจริง
ติดเนี่ย
ไปดูน้ำในห้องน้ำ ไปดูน้ำในห้องน้ำ
เออ ไปหารถเข้าวงเหอะ โอ้ยวงไกลอยู่นะปอน
เต็มเปล่า เต็มไหมฮะ ล้นไหม
เฮ้ยปอนนี่ตรงนี้มีเครื่องยิง
นี่มานอนในนี้นอนนะ
มันยิงไงไม่ให้ขึ้นยานวะ RPG อ่ะยิงให้โดนคนอ่ะ อ๋อ หาเอ้ยยิงโดนคนเดียวเลย ยิงโดนยานเดียวเลย ใช่เหรอ โอเค
มานอนในที่นอน เอานี่มานอนในที่นอน
เฮ้ย อ้าวสวยดีเวน ลองยิงดิ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันไปไกลจังวะ
ทำไม ไม่เอา
มันยิงอย่างเอ้ยเอ้ยคนอีกแล้วปอนตรงนู้น นี่ โดนแน่ไอสัตว์เขาเนี้ยไม่รอด โอ้ย เฮ้ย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  อุ้ยแม่งจะพุ่งกลับมาหากู มันตายยัง เออได้ดิ มันอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไง อ๋อสวยดิ เอเลี่ยนแตก เป็นไปได้นะเว้ยของครบเลยอะ ยิงไม่เคยโดนคนเลย RPG อะ แม่งยิงอย่างยากอะ มีปะวะ เจอแต่รถวะ กูขอลองเล็งมันดิได้ปะไม่ได้ปะมันไม่จับคนนี่หว่า เล็งแล้วนะ อ๋อเห็นละ ระวังให้ดีนะเว้ย
เฮ้ยกูมีกิจกรรมเล่นแล้ว
ใช่
เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ปอน อย่าให้มันรู้ตัวนะเว้ยถ้ามันรู้ตัวเราก็ตายอ่ะ
ห้ามมองนะและก็ปล่อยอันติแล้วก็ปล่อยอันติใส่มาดู
ใช่ใช่ใช่ ไม่รอดแน่บอกให้คราวเนี้ย
มากูก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
กูยืนตรงนี้มามอง
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มองยัง
ตายไอสัตว์คราวเนี้ยไม่รอด
ยังไม่ได้สนใจเลย เอาเลยไหม
เฮ้ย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 ไปก่อนไปก่อน กูจะตายกูจะตาย มันออกจากรถยัง เฮ้ยมันเห็นกูอะ ไม่เห็นกูได้ไงวะ ปอนถอยก่อนปอน แป๊บนึงแป๊บนึง ปั๊มยาแป๊บนึง เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
กลับฐานไป
สวยสวยจะไปช่วยละพร้อมไป
เฮ้ย
ปืนไอ้นี่ยิงรถถังได้ปะวะ เฮ้ยมันชักกระสุนอยู่แป๊บนึงใจเย็น เฮ้ยปอน ระวังระวังปอน
มายัง
โอ้ยเวละ เฮ้ยกูล่วงอีกแล้ว
ก่อนกัน เดี๋ยวพี่ก่อน
ระวังปอนมันมาละซ้าย
ไม่เย็ด
ใช่ใช่
เอาอะไร
ระวังมันเติมเกาะ สวยปอนชนะเฮ้ยเอ้ยสัตว์เอ้ยตาแรกเลย
เลย กระเลียงไป
กูเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
คลิปก่อนนะอย่าเพิ่งมา
<laughs> โอ้ก็จะแชมป์
อ่ะมา
แชมป์แล้ว